น้องเขาเรียกอะไรทิ้งเหรอทิ้งหรือติงทิ้งทิ้งใช่ไหมเฮ้ยมันจะดีดนิ้วนี่หว่า สรุปมันชื่อทิ้งใช่ไหม
Yes!
มันจะดีดนิ้วแน่ๆเลยธานอสปะเนี่ยมือธานอสเหรอไม่ใช่ดิน้องน้องสวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Sabpard Phanta น้องโดดมาตรงนี้ทำไมเนี่ยอะเหมือนน้องจะชี้หน้าเราเลยโกรธอะไรเราปะเนี่ย ก็มาพบกับน้องทิ้งอีกแล้วนะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่าเมื่อน้องมาอยู่กับผมแล้วน้องจะทำอะไรบ้างเฮ้ยหูฟังของผมนะยุ่งไม่ได้นะน้องไปเลยไปเลยไปที่อื่นเลยเดี๋ยวนี้ ฮะจะดีดนิ้วอีกแล้วเอะอะก็อะอะไรอะข้างบนเหรอมีอะไรข้างบน มันไม่มีหรอกมีแต่นางฟ้า งานทำสีน้องก็จะป่วนๆหน่อยนะครับเพราะน้องอยู่ในห้องนี้มันซนมาก ชอบแบบวิ่งเล่นตามเนี่ยหน้าโต๊ะทำงานของผมเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร เอะอะไม่พอใจอะไรก็ แบบจะขย่ำเราอะประมาณนั้น หลายๆคนที่เห็นงานทำสีไปแล้วก็อาจจะน่ากลัวนะครับเพราะว่าน้องอะมันมีแค่มือไงเฮ้ยมันจ้องหน้าเราอะเฮ้ยทำอะไรเนี่ย เอ๊ะยังไงวะเฮ้ยผมว่าผมอยู่ไม่ได้ละ ดูทรงแล้วนี่น้องเริ่มละ ไม่นะไม่นะน้องน้องกล้องกล้องกล้องอย่าอุ้ยอะไรของน้องเนี่ยซนจังเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าโดน ให้เต็มเต็มเต็มคาราเบล ชัดเลยชัดเจนมากเลยครับผมอันเนี้ย แหมแต่ว่าน้องนี่กวงส่งมากเลยนะ ก็ฝากผลงาน น้องทิ้งไว้ด้วยนะครับ การทำสีของผมน้องก็จะซนๆแบบนี้แหละครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ